ทุกคนมาสร้างโรงแรม อี พี สามกันวู้ฮู้สำหรับ part นี้นะ part ก่อนเราสร้างสนามบินไปใช่ไหม part นี้เราจะมาสร้างสนามบินให้เสร็จ แต่เอ่อก่อนที่จะไปสร้างสนามบินให้เสร็จ ขอสร้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนละกันสร้างไปปุ๊บอุ้ยตรงนี้เป็นโซนอาหารเลยเนี่ยปึ๊บแสงสว่างอ่าตรงนี้อะไรปึ๊บปึ๊บอ่าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โรงแรมหรือร้านอาหารมาโอ้ยโรงแรมห้าดาวมีครบจบที่เดียว แล้วก็ไปสนามบินกันต่อเออไปไหนเดี๋ยวขอสร้างโซนนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนอ่ะโอเคเสร็จแล้ว เสร็จปีกซ้ายรีสอร์ทแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปสนามบินกันต่อ ไปไปไปเออนี่ไงรถกอล์ฟโอเคครับปุ๊บอันนี้ผู้โดยสารครับครับขับอยู่ทางนี้ไปปึ๊บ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 เอ้ยตรงนี้อะไรซื้อก่อนปึ๊บที่จอดรถอ่ะมันต้องเยอะกว่านี้ป่ะเพราะว่าโรงแรมเราคนมาพักเป็นหมื่นคนอุ๊ยลืมไปว่ามีสนามบินคนก็นั่งเครื่องบินมาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวมันจะอวยไปไหนวะเนี่ยไปทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเราไปสนามบินกันเลยไป let's go ไปเลยไปเลยตอนนี้เงินจากห้าแสนเหลือสามแสนแปดหมื่นห้าพันแล้วตรงนี้ซื้อแล้วก็ตรงไหนต่ออ่ะตรงนี้ซื้อตรงนั้นไม่ซื้อเป็นรถอะไรอะขาออกเครื่องบินออกเหรอเอ่ออะไรอะเที่ยวบิน พี แอล สองสองสองปลายทาง Big City เวลาห้าโมงประตูหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไทคูนทาวเวอร์อะไรเนี่ยไปกันต่อไปกันต่อมาตรงนี้มั่งปึ๊บปึ๊บสนามบินนี่น่าจะหมดเงินเป็นเยอะมากจากที่จำความได้น่าจะโคตรเยอะเลยแหละเจ้าหูยหมดแสนหนึ่งละแสนหนึ่งละแป๊บเดียวเออขาออกขาออกอีกแล้วอีกแล้วอันนี้ออกไปแล้วแน่เลยนี่ ไปกันต่อไปเว้ย ตอนนี้ได้เงินเจ็ดร้อยสามสิบสามบาทต่อวิแล้วโอ้โหซื้อ ซื้อ แต่ของที่ใช้เป็นหมื่น หมื่น หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด สองหมื่น สามหมื่นอะแพง เฮ้ย สนามบินตรงนี้จะเสร็จแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ต่อไปลงจอดเครื่องบินหรือเปล่า โอเค เราต้องมาซื้อตรงนี้ก่อนนะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ อ๋อ ชั้นสอง โอ้ ลืมไปว่ามีชั้นสอง เอาซื้อ อ่ะ ตรงนี้ เอาซื้อ อ่ะ ซื้อ เอาเงินหมด บันได ตุ๊ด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 ปิ้งนอง โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของข้างนอกกันก่อนนะ ที่มันให้มาซื้อตรงนี้ ราคาหนึ่งหมื่นไปป้ายสนามบิน เอ่อ airplane toilet ไป ปึ๊บ สายการบิน เอ่อ Popular Popular ตุดุตุดุขึ้นมาได้เลื่อนทุกคน ตุดุตุดุตุดึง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 เออ อืม เดี๋ยวทุกคนต้องเดี๋ยวจะซื้อไอไออันที่มันเป็นสีเขียวก่อนนะ ถ้ามันมีอ่ะ ถ้าอันสีเขียวมันจะทำเงินให้เราไงว่าตอนนี้แปดร้อยเก้าสิบสี่แล้วต่อวิ อือหือ คลิปนี้สนามบินต้องเสร็จนะ วันนี้ลงน่าจะลงสามคลิปนะจุกๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะ ฮะถุงเท้าทองคำเหรอ เฮ้ยเฮ้ย food food เออเอาเอาเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายหนึ่งชิ้น เจ๊ <laughs> ทางลงทางลง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไหลลงอย่างไม่มีร่องรอย ตุ๊ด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 ไปกันเลยโอ้โหห้าหมื่นไป สนามบินต้องเสร็จนะ คลิปนี้ คลิปนี้สนามบินต้องเสร็จ ไปไปไปซื้อตรงโน้นกันดีกว่าทุกคน เอ่อ ตรงนี้จะเป็นซื้อทางไปอีกแล้วเหรอวะ โอ้ย ซื้อสองอันเงินจะหมดแล้วเนี่ย ทำไมมันแพงจังวะ มันให้เราไปนู่น โอ้ก็ให้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แหละเนาะ ไปไปออกประตูสอง รันเวย์อะอะไรเอ่ย นี่ไง เครื่องบินก็จะมาฟูฟี่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงหรือเปล่า แต่ตอนนี้เงินเหลือสี่สิบเจ็ดบาท ขอไปฟาร์มเงินสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนอุ้ยเงินห้าแสนใช้หมด ใช้ให้หมดยังไงภายในห้านาที ไป เดี๋ยวไปฟาร์มเงินก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวบันไดเลื่อนเรานี่โหทำจากทองหรือเปล่าเนี่ย รวยรวยรวย อ่ะ ไปฟาร์มเงิน ปูดเยอะละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปซื้อรถกัน ไปซื้อรถแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มเงิน โอเค ซื้อรถปุ๊บ เอ้ย รถเปิดประตูมายังหรูอ่ะ รถเปิดประตูยังหรูอ่ะ โอเค ไปฟาร์มเงินละ บาย โอเค ตอนนี้มีเงิน หกแสน หกแสนกว่า ถ้าเก็บรถนี้เสร็จก็เป็นเจ็ดแสน เจ็ดแสน เจ็ดแสนไหม เท่าไหร่เจ็ดแสน <laughs> เงินเจ็ดแสนจะพอสร้างสนามบินไหมมาดู อ้าว สร้างสร้าง เงินเจ็ดแสนนะทุกคนจะสร้างสนามบินเสร็จหรือเปล่า อ่า let's go ไปเลยไปเลย ไปเลย เอ้ย ซื้ออะไรอะ ทางแท็กซี่ เดี๋ยว สนามบินนะ ไม่ใช่ อืม สนามบินไม่ใช่รถ อะไรทำไมมันเขียนว่าทางแท็กซี่แปลไทยมั่ว ชัวร์ นี่ไงลงเก็บเครื่องบิน ลงเก็บเครื่องบินปุ๊บปุ๊บเครื่องบินลำนี้แก เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี นี้ไปขับเครื่องบินเล่น ไปไป ซื้อซื้อซื้อ อืม อ่ะอันนี้เครื่องบินอะไรอีก อ่ะลงเก็บเครื่องบิน เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว โอ้เอาไว้ก่อนเลยล้านห้าเงินไม่พอ <laughs> ไปไป อืม ทางแท็กซี่แก้ว อุ้ยมีสามโรงเลยเหรอ อืม อ่ะ อันนี้เสีย Robux ไปตรงโน้นต่อ อันนี้อะไร เอ่อ ซื้อพื้นที่จัดเก็บอากาศยาน อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไร อันนี้ อันนี้ เฮ้ย ไป ไปตามลูกศรก่อน โอ้ย เดี๋ยวไปเอารถมาเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไปเอารถมา นะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอารถมาสร้างเลยโอเคนะทุกคน ตอนนี้เอารถมาแล้ว อืม มามามา ขี่ซื้อเลย ขี่ซื้อเลยนี่ มารัวๆ โอเค เฮ้ย กระโดดร่มด้วยว่าเอาจัดเอาจัด มีกระโดดร่มด้วยนะทุกคน ไปไปไปเว้ยไปเว้ย ต่อไปอะไรต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย ตูด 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 ขับเดินหน้าดีกว่า ช้ามาก อืม พอดีพี่ก็นั่งฟอร์รารี่อะเนาะ เปิดประทุนอะ เฮ้ยมันให้เราไปสร้างตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างตรงนี้ก่อนดีกว่า มันน่าจะให้เราไปสร้างปีกขวานะเพราะว่าปีกซ้ายเสร็จไปแล้วนะ ทุกคนปีกซ้ายปีกขวาปีกกลางแนวหน้ากองหลังทำไมไม่มี ไปไป ปึ๊บอืมตรงนี้เท่าไหร่กี่บาท เดี๋ยว เจ็ตขนส่งสินค้าหนึ่งล้านกว่าบาท หนึ่งล้านกว่าบาทว่าแล้วทำไมมันให้เป็น ตรงนั้น เครื่องบิน ผาโฝนสองล้านห้าแสนบาท โคตรแพงเดี๋ยวเดี๋ยวรีตัวแล้วมันจะไปเกิดตรงนั้นนะทุกคน ไปไป เดี๋ยว ไปสร้าง อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะไม่ใช่เหรอ ตรงนู้นเลยเหรอ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบแล้วกันเอาไว้ก่อน ยังไม่จบยังไม่จบ ต้องต้องขับไปก่อน ต้องต้องจะไปดูโปรเจกต์จันก่อน อืมไปไป Let's go bro Let's go bro ไหนตรงไหนตรงนี้อ่ะ อ๋อตรงนี้เรือแน่ เรืออ่ะเรือเรือ ปึ๊บเรือ เสร็จแล้วมันให้ไปตรงนู้นอีก ไปไป อืมนอนนอนนอน นี่นั่นนอนแนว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  ไปเลยไปเลย เฮ้ยเหมือนสนามบินจะเสร็จแล้ว สนามบินเสร็จแล้วหรือเปล่า แต่เกมนี้นี่เขาตั้งใจทำมากเลยนะ ดูดิ อะไรอ่ะแอนิเมชันอะไรสวยนะ <laughs> รถกอล์ฟรถกอล์ฟจะขึ้นเนินไม่ไหว นี่ไงสนามบินเสร็จแล้วเหลือแค่ตรงนั้นไอไอตรงโรงเก็บเครื่องบินจงเครื่องบินเจ็ตอะไรนะ นี่ตรงนี้ เอามาซื้อเออไหนๆก็ลงเก็บเครื่องบินเสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าขึ้นไป ภูเขาไฟเหรอ โซนภูเขาไฟแต่ มันไม่มีภูเขาไฟหรือเป็นโซนภูเขาไฟหรืออะไรแต่ที่จำได้น่าจะเป็นโซนภูเขาไฟ นะทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน See you บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า